จากเจ้าหน้าที่จับยาบ้ากลายเป็นผู้ต้องหาอุ้มเรียกค่าไถ่พ่อค้ายา ผู้ช่วยปกครองจังหวัดสงขลา หัวหน้าชุดพิฆาตไพรีเข้ามอบตัวแล้ว
วันนี้ผมและเจ้าหน้าที่ทุกนาย ได้มาพบเจ้าที่ตำรวจสภ.รัตภูมิ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจในการปฏิบัติหน้าที่ที่ผ่านมา รายละเอียดต่างๆและข้อเท็จจริง ได้ให้การกับพนักงานสอบสวนไปแล้ว ผมเชื่อมั่น ในกระบวนการยุติธรรมครับ
หลังจากถูกออกหมายจับคดีอุ้มเรียกค่าไถ่พ่อค้ายาเสพติดบิ๊กโจ๊กสอบปากคำด้วยตัวเองล่าสุดได้ตัวครบยกแก๊งแล้ว
ในเรื่องนี้ ที่เป็นเรื่องที่ประชาชนสงสัยนะครับนะว่าเหตุเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ วันนี้ก็คลี่คลายไปชัดเจนแล้วนะครับนะก็ ไม่ได้เป็นการไปล่อซื้อหรือเป็นการไปทำงานนะแต่เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะของเจ้าที่รัฐทั้งหมด 6 คนนะซึ่งศาลอาญาทุจริตนะภาค 9 นะครับได้อนุมัติหมายจับทั้งหมดนะเนื่องจากมีพยานหลักฐานที่เพียงพอนะครับนะเพราะฉะนั้นจากนี้ต่อไปนะครับนะเราจะไล่สืบสวนในส่วนของจับกุมผู้ต้องหาที่เหลืออีก3คนนะพร้อมทั้งตามปืนของรัฐของอสเนี่ยอีก5กระบอกกลับมาให้ครบนะครับนะเพราะฉะนั้น จากนี้ไปถ้ามีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องในส่วนไหนนะครับและพบว่าเป็นความผิดนะก็จะต้องดำเนินคดีต่อไปนะครับนะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปแล้วเราจะมีการบ้านต่อนะครับที่ต้องไล่ตัวผู้ต้องหาทั้งหมดให้ครบนะครับ
จากกรณี 17 ตุลาคม 2565 เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง 6 นายได้จับกุมตัวนายธนกรหรือโด่งพร้อมยาบ้า 10 มัดรวม 20,000 เม็ดจากนั้นได้นำตัวไปขยายผลล่อซื้อยาเสพติดเพิ่มเติมก่อนจะถูกกลุ่มชายฉกรรจ์พร้อมอาวุธครบมือชิงยาบ้าของกลางพร้อมรถของเจ้าหน้าที่หลบหนีไปเหตุเกิดในที่ทำการกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดสงขลาตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาต่อเนื่องบนถนนนิคมสายโทศาลาเขียวหมู่ที่ 11 ตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาแต่การสืบสวนดังกล่าวพบว่าหลังจากชุดจับกุมได้นำตัวนายธนกรมาควบคุมที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดสงขลาที่ 1 แล้วระหว่างการควบคุมตัวนายธนกรมีเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้ทำการเรียกรับเงินสด 1 ล้านบาทหรือยาบ้า 200,000 เม็ดเพื่อแลกกับการไม่ดำเนินคดีและปล่อยตัวนายธนกรจากนั้นนายธนกรได้ติดต่อญาติให้หาเงินหรือยามาแลกกับตนแต่ญาติไม่สามารถหาได้หรือหายาบ้ามาแลกตัวได้จากนั้นก็ได้ต่อรองโดยขอแลกตัวนายธนกรกับยาไอซ์ 8 กิโลกรัมและเงินสดจำนวน 200,000 บาทแทนชุดจับกุมได้ตกลงนัดหมายแลกเปลี่ยนตัวกันที่บริเวณศาลาเขียวริมถนนที่เกิดเหตุในวันที่ 18 ตุลาคม 2565 แต่เมื่อถึงเวลานัดหมายมีชุดจับกุม 5 คนนั่งรถยนต์ไปรอที่จุดนัดหมายส่วนนายธนกรจะมีชุดจับกุม1นายแยกคุมตัวอยู่ในรถกระบะอีกคันหนึ่งจอดอยู่ข้างๆจากนั้นจึงได้มีกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดมาทั้งหมด 9 คนขับรถมาจำนวน 3 คันมาล้อมรถไว้ก่อนลงมาก่อเหตุชิงยาบ้าพร้อมรถของชุดจับกุมและอาวุธปืนไป ต่อมาได้ทิ้งชุดจับกุมไว้ข้างทางแล้วหลบหนีไป ส่วนของชุดจับกุมเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขออนุมัติศาลจังหวัดสงขลาออกหมายจับชุดจับกุมทั้ง 6 รายแล้ว ประกอบด้วย 1. จ่าเอกภัยรัตน์แก้วมณี ผู้ช่วยปกครองจังหวัดสงขลาปฏิบัติหน้าที่ประจำชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลาพิฆาตไพรี 2. นายเฉลิมศักดิ์ทองแจ้ง สมาชิกอาสาสมัครรักษาดินแดน 3. นายเลิศฤทธิ์ชัยพฤกษ์กุล สมาชิกอาสาสมัครรักษาดินแดน 4. นายอดิศักดิ์หวังนิ สมาชิกอาสาสมัครรักษาดินแดน 5. นายพิษณุรัตนอุไร สมาชิกอาสาสมัครรักษาดินแดน 6. นายสุทธิพงศ์สุวรรณชาตรี สมาชิกอาสาสมัครรักษาดินแดน โดยชุดจับกุมทั้ง 6 คนถูกดำเนินคดีในฐานความผิดเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่ง ไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหาทั้ง 6 รายตามหมายจับเรียบร้อยแล้ว ส่วนของแก๊งค้ายาเสพติดเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมด 9 ราย วันนี้สามารถติดตามจับผู้ต้องหาได้แล้วจำนวน 6 ราย ยังต้องติดตามเพิ่มเติมอีก 3 รายพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.กล่าวว่าคดีดังกล่าวเป็นกรณีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทำการจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายสำคัญ แต่ไม่นำตัวมาดำเนินคดีกลับไปเรียกรับผลประโยชน์เพื่อแลกกับการปล่อยตัวและของกลาง ซึ่งเป็นการกระทำผิดกฎหมาย มีหน้าที่จะต้องปฏิบัติตามอำนาจที่กฎหมายกำหนด แต่กลับละเลยและนำมาหาประโยชน์โดยมิชอบ ดังนั้นจึงต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเด็ดขาด เรื่องนี้ต้องติดตามกันต่อ เพราะจากกรณีที่ค้างคากันอยู่ ในกรณีแชทลับที่ได้ถูกปกปิดเอาไว้ ยังไม่ได้เปิดเผยกระแสความออกมา ให้สิ้นสงสัยว่าใครมีแชทลับเหล่านี้และได้พูดคุยกันประการใดบ้าง รวมถึงแชทลับดังกล่าว เป็นเรื่องจริงที่มีการตกลงกันหรือไม่ ทุกอย่างหากไม่ดำเนินการไปด้วยความโปร่งใส และไม่มีตัวกลางในการรับรู้ ชุดจับกุมทั้ง 6 รายอาจจะตกที่นั่งลำบากด้วยการซัดทอดจากแก๊งพ่อค้ายาเสพติดรายสำคัญ สืบจากข่าวรายงาน
ก็คุยกับท่านรองผบ.ตร.ตั้งแต่หลังเกิดเหตุแล้วตอนนั้นผมก็แจ้งไปแล้วว่าก็ดำเนินการไปตามหลักฐานที่มีอยู่นะท่านผู้ว่าการจังหวัดสงขลาท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะเพราะว่าท่านก็ตั้งกรรมการสอบ วันนี้แหละนะให้เวลา15วันเพื่อเข้าสู่กระบวนการเรื่องของวินัยควบคู่กันไปกับคดีทางอาญานะครับคนมีเป็นแสนคนนะฮะ มันก็มีบ้างนะครับที่อาจจะมีเรื่องมัวหมองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องฝากช่วยแยกแยะให้ออกด้วยว่าคนทำผิดก็คือคนทำผิด นะฮะไอ้คนทำดีเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยนะก็ต้องให้กำลังใจ